เออ มีแค่เล่นด้วย เร็วๆ กด กำลังเข้า
โอเค ยังได้อยู่
เข้าไป
เล่นด่านแค่ด่านเดียว
ติด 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 ไปอันที่ 7
Head to the target. Head to the target. Head to the target. Enemy spotted. Head to the target. Enemies close by.
Enemy spotted.
มาที่ มาที่จะเจอเลยก็ถูกที่
ผมยังไม่ตาย
เอา AK ก่อน ไม่โดนสักนัดเลย
เอายาให้หน่อย
น้อยยานี่กินสองเม็ด
เขาถามใคร โอเคเลยอะ อย่างแรก
กินสองเม็ดแหละ
เพราะแม่น้อยเคยให้คันกินสองเม็ดเหรอ
กินหนึ่งเม็ดก่อน
สไตร์ ขอคาลิโนส คาลิโนส เร็วๆ คาลิโนส แคลิโนส เอาให้ จะเอาแคลิโนส
เนี่ย โอเค กลับมาละ
ถ่ายคลิปยัง
Spotted.
คลิปนี้ก่อนนะ
I'm reloading.
Wiped out.
เล่นแค่ตาเดียวนะ แบตจะหมด โอเค แบตจะหมด เดี๋ยวฉันขอละ โอเค เล่น
Wiped out.
เกมอย่าเพิ่งสิ
Enemy spotted.
อิว
Enemy spotted.
อิว อิว อิว
Wipe 'em out like
เร็ว อะไรอีก
คะแนนแค่ค่ะ
อีกแล้ว ต้องลูกซ มาจริงๆแล้ว เอาจริงแล้ว
Wipe them out like sewer rats.
เอาจริงจริงๆแอบตั้งแต่ต้นต้น
I'm reloading.
ไอ้นั่นมันกูใช่ไหม
Taking fire.
เนี่ย มันโกงโกงแน่นอน 100% เนี่ยถ้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
Light 'em up.
อยู่ตรงนี้แอบ มันจะมีคน มันน่าจะมีคน นั่นไง
Enemy hit.
ตรงนั้น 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 แล้วคนตาย
Wipe them out like sewer rats.
อะไรอ่ะ ลองอะไรอ่ะ ซุ่มอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นน่าจะมีโอกาสที่คนจะเข้ามาบ่อย
Close by.
ตรงนี้ เอาทดสอบ ว้าว มาจริงด้วยว่ะ มาจริงด้วย เฮ้ย ทำไมไอ้นี่กาก ไอ้นั่นน่ะไม่กาก ไอ้นี่ไม่เป็นไร
Taking hits.
ไอ้นั่นน่ะ มันเป็นอะไรของมัน
ไปเกิดไหน
ไม่รู้
Enemy hit.
ไม่ ใครก็ไม่รู้
Wiped out.
เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไร ทำไมเป็นเงี้ย อุ้ย
Enemy close by.
เออ สไลด์ยิง
เขาต้องอยู่กับ
สไลด์ยิง มันข้ามหัว คันสไลด์ คันสไลด์ยิง ไม่โดน สไลด์
Enemy spotted.
ต้องอยู่กับเปลี่ยนไปว่าอยู่ถึง
โอ้ ถ้าย่อมันจะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรอะ
มันโกมันมีปืนด้วย
Enemy struck.
ติดอะไรอ่ะ ติดอะไร
ก็ไปเกม Free Fire ไปดีกว่า
Close by.
เกม Free Fire นี่ตัวละครน้ำแข็งนี่ก็ทำให้ขยับบ่ได้ กระสุนเนี่ย
ด้านบน ด้านบน
Taking fire.
โอ้โห
เอาสักเกลี้ยงเลย
ไอ้ธนูกำลังทดลอง
Enemy hit.
ตอนนี้มันทดลองใช้ธนูอยู่ มันใช้ธนูไม่เป็น มันใช้ธนูไม่เป็น ช่วยด้วยอะ แล้วก็จะใช้ปืนนี้จนกว่ามันจะใช้วันนี้เสร็จแล้ว
บ้าอะไรจ้ะของเล่น
ว้าย ติดไฟ
โทรศัพท์คันก็หมดแล้วแป๊บๆ อะ
ตานี้จบก็
ชาร์จแบต
โอเค รีบเล่นให้จบ แล้วเขาก็จะเอาลงคลิปด้วย เอ้ย ปืนสั้น ปืนนี้ดี ปืนนี้ดี
ปืนนี้ก็ดีนะ
ฮะ ผมชอบปืนนั้นเพราะสมจริงอะ ผมชอบปืนเน้นการโจมตี ไม่เน้นรูปร่าง
เหมือนกัน
จริงเหรอ
ทำไมไม่อยู่กับเพื่อนเอาไว้ ไม่งั้นฉันจะตายแน่
ไอ้นั่นแหละ ไอ้ตัวที่อยู่บน ไอ้ตัวที่อยู่บน ไอ้นั่นแหละ ไอ้นั่นแหละ แต่มันไม่เห็นอยู่ตรงควันเขียวๆ ที่มันเป็นควันของเพื่อนได้เยอะที่สุด แล้วมันชอบไปอยู่ตรง มันชอบอยู่ตรงกลาง ไอ้พวกศัตรูมันชอบอยู่ตรงกลาง มันใช้ปืนอะไรของมันอะ
แคนมาอยู่ในวงกระสุน มาอยู่ในวงกระสุน
วงไหน วงไหน วงไหนอะ หาอยู่
Enemy spotted.
ด้วย วิ่ง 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 แอะ
มันไม่ได้ตายอะ
มันมีสไนสั้นอยู่ตรงเนี้ย สไนสั้นบ่ได้ยิงเลย
Hit.
ไอ้คนใช่ปืน ไอ้คนใช่
Good run.
เนี่ยเห็นแล้วมันก็ยิงรู้ว่าเนี่ยมันเป็นแสงอะ แสงว้าวแบบปิ้ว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 อะ ต้องสไนจริงๆแล้ว คัน ไม่โดน
Pathetic.
โอ้โห
มันจะตกโต๊ะของเรา
โปรปะเนี่ย ไอ้เนี่ย ไอ้ชุดขาวๆเนี่ย ไอ้นั่นน่ะไม่โปร แต่ไอ้เนี่ยมันโปร โปรแน่นอน ฆ่ามันแล้วลองเอาปืน เออ ไม่ทัน โอเค เอาเป็นว่าคลิปจบแค่นี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ถ้ากดกับเหมือนเดิม โอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย ได้มาทำเกมนี้อีกแล้วนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอีกให้มาเล่นก็ ไปละ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย ถ้าใครไม่กด เราก็จะไม่ทำคลิปนะ ถ้าไม่กด มันก็ไม่ทำคลิป แค่นี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย มันจะพูดทำไมหลายครั้งวะ อันนี้ไปจริง